เราก็ไม่รู้นี่ว่าแบบชุดรับปริญญาของมอเราเนี่ยมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างแล้วมันมีคณะไหนมันสีอะไรบ้างก็เลยอยากจะมาบอกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับช่อง ArtArt Channel นะครับกริ๊ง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  วันนี้นะครับก็มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับใกล้เทศกาลรับปริญญาแล้วนะครับก่อนอื่นก็ขอยินดีกับ บัณฑิตทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นป.ตรีโทเอกจัตวาเฮ้ยไม่ใช่ก็ขอยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่จบการศึกษานะครับก็มหาลัยของเราก็จะรับปริญญาในช่วงเดือนธันวานะครับก็เลยคิดคอนเทนต์ว่าเอ๊ะ เราก็ไม่รู้นี่ว่าแบบชุดรับปริญญาของมอเราเนี่ยมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างแล้วมันมีคณะไหนมันสีอะไรบ้างก็เลยอยากจะมาบอกนะครับเพราะว่า เราจะได้รู้นะครับว่าคณะนี้รับอะไรแบบนี้นะครับมหาลัยมมสเนี่ยรับ2วันนะครับรับ2วันรับกับสมเด็จพระเทพนะครับ เราก็จะรับอยู่ที่มเก่าตรงอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับตรงนี้นะครับกริ๊ง นั่นแหละครับก็ทุกคนนะครับก็อยากจะรับปริญญาใช่ไหมครับเพราะว่าเราอยากจบการศึกษาหรือบางคนเนี่ยจบการศึกษาแล้วไม่ขอปริญญาเรา ก็จบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราแค่ไม่ได้มาแบบถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีวันซ้อมวันจริงซ้อมใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับก็ นั่นแหละตามนั้นแหละของเราก็มีทั้งหมด19คณะแล้วนะทุกคนเราจะมาบอกกันว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอให้ความรู้ก่อนนะครับมมสเนี่ยใช้ชุดครุยแบบสากลนะครับชุดครุยแบบสากลก็เทคนิคจำง่ายๆก็คือคลุมไปทั้งหมดนะครับก็จะเป็นคลุมสีดำทั้งหมดนะครับสีอื่นก็ได้นะครับเป็นสากลแต่ว่าชุดครุยแบบโบราณแบบของไทยนะครับสมัยก่อนก็จะเป็นแบบ เหมือนชุดพราหมณ์นะครับที่ ใส่นะครับเดี๋ยวอาจจะขึ้นรูปให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นสีโปร่ง สีต่างๆนะครับอาจจะเป็น ผ้าโปร่งหรือว่าผ้าสีทึบก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่ามหาลัยไหนจะใส่แบบไหนนะครับแต่มหาลัยของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเราขอเริ่มกันเลยนะครับจากคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับก็จะเป็น
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
นั่นแหละนะครับก็จะเป็นแถบสีต่างๆนะครับ แต่ละคณะก็จะมีแถบสีแตกต่างกันไปนะครับ ก็อาจจะเป็นสีสัน colorful ก็ว่าได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละก็จะเป็นมหาลัยของเรานะครับ ที่จะมีแถบสีชุดครุยแตกต่างกันไป ให้รู้ว่าคณะนี้หลักสูตรนี้นะครับ นั่นแหละก็จะเป็นชุดครุยก็จะสวมใส่ในวันรับปริญญา และก็วันซ้อมใหญ่รับปริญญานั่นเอง ใครๆที่มาเรียนก็อยากจะสวมชุดครุย แล้วก็อยากจบการศึกษานั่นเองนะครับ ส่วนอะไรอีกวะ นั่นแหละเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจะมาทำ vlog นะครับ vlog ให้ดูว่าเอ๊ะเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ส่วนปีนี้เรายังไม่รู้เราก็ตั้งใจเรียนไปก่อนนะครับสำหรับคนที่จบสมมติว่าจบปีนี้ ลงทะเบียนจบตรวจสอบจบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปรับที่ปีหน้านะครับ ถ้าเราจบปีนี้เราก็ จะไปรับธันวาปีหน้าครับ ก็เหลืออีกเทอมหนึ่งเนี่ยอยากให้ทำคลิปสรุปค่าใช้จ่ายในการรับปริญญา ในการขั้นตอนในการตรวจสอบจบขั้นตอนในการจบเนี่ยยังไงก็ให้กำลังใจอาร์ตนะครับอีกหนึ่งเทอมสู้ๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืม เหมือนเดิมนะครับกริ๊งกริ๊งกริ๊งกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้อาร์ตด้วยนะครับ วันนี้นะครับอาร์ตก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ